สวัสดีครับ Good morning ครับ Indian Bite จ้ะทุกคน เช้าเช้าร้านยังไม่เปิดนะฮะ ให้เก็บบรรยากาศก่อน นะฮะ ที่นี่จะเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารแล้วก็โฮสเทลด้วยถนนวัวลายข้างหน้าเรา เนี่ยฮะบรรยากาศเช้าๆนะ เดี๋ยวจะพาเดินชมจากที่นี่นะ ข้างล่างจะเป็นส่วนของร้านอาหาร จะมีเมนูเมนู นะครับ แบบเหมือนอยู่บ้านนะฮะทุกคน ส่วนข้างบนก็จะเป็นที่พักแบบกันเองนะฮะ แบบราคาประหยัดไม่แพงวอฟเฟิลวอฟเฟิลเครื่องดื่มกาแฟกาแฟ นะฮะ นี่จ้าทุกคน นี่ฮะ นี่มีวอฟเฟิลด้วยนะทุกคนจ๋า เป็นเมนูแซนวงแซนด์วิชนะครับ สโมซ่าก็มีจ้ะ กลิ่นหอมมากเข้ามาในที่ที่เดินผ่านที่นี่จะหอมค่ะทุกคน แต่ว่าบางทีเราเดินมาเราจะไม่เห็นป้ายเนาะ ใช่ไหมเพราะว่ามันจะอยู่แบบหลบๆหน่อยติดป้าย ริมถนนไม่ได้ไง นะฮะนี่ฮะ ไปตรงนี้จะเป็นวัดศรีสุพรรณ ไม่ไกลเนี่ยฮะ เห็นไหมอยู่ใกล้กับวัดเลยศรีสุพรรณไป เดี๋ยวเราพาเดินถนนวัวลายกัน นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเดิน ไปฝั่งนู้นนะ ไป วัดศรีสุพรรณ นี่ฮะ เราจะไปที่ เอ่ออันนี้ไหม ไข่ย้อยไข่ย้อยแซนด์วิช นะฮะจะเป็นแบบคล้ายๆแนว coffee bar เหมือนกันนะ ไข่ย้อยไข่ย้อย อาหารเช้าทุกคน นี่จะเป็นวัดศรีสุพรรณ จะมีงานตั้งแต่สิบสามถึงสิบแปดเลยเหรอทุกคน อืม ให้ดูอีกรอบหนึ่งทุกคน ต้องมาบ่อยๆ ตาเหลวคืออะไรเป็นเครื่องหมายสำหรับ พิธีสำคัญในโบราณล้านนาสัญลักษณ์ปกป้องแคล้วแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงตาเหลว อื นี่ฮะจะเป็น แบบนี้เนาะ ห้อยคอได้ มันเป็นคล้ายๆวัตถุมงคลจ้ะทุกคน ชุมชนที่นี่ก็จะเป็นชุมชนเครื่องเงิน นะครับ ชุมชนหัตถกรรมเครื่องเงินวัดศรีสุพรรณ เป็นอุโบสถเงินหลังแรกของโลก เห็นไหมไม่ไกลจาก Indian Bites Cafe and Restaurant Hostel ทุกคนนี่ค่ะ เป็นเงินทั้งหลังเลยค่ะ นักท่องเที่ยวจะชอบ มาทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่หลวงพ่อทันใจ แล้วก็มีพระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณเงินนะทำด้วยเงิน ออกทางนี้ได้ไหมประตูเปิดไหม เราจะได้ไป ไข่ย้อย ไม่ได้ฮะเป็นประตูปิด นี่ต้นโพสวย โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นจะได้ปัก location จากวัดศรีสุพรรณไปไข่ย้อยคาเฟ่จ้ะ